ลอยขึ้นบนฟ้านะ
แม่
โอ้โหนี่กระเด้งเลย
นั่งรอ
ตอนแรกนี่กระเด้งเลย
เดี๋ยวสิยังไม่ได้ให้เลย
นี้เชื่อว่ารถเนี่ยกระเด็นมาฝั่งทางนี้
ใจเย็นเด้อ
นี่ฮะได้รับบาดเจ็บนะครับเนี่ยศีรษะนี่กระแทกพื้นเลย
อ้าวยืน
แล้วก็คนขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็สวมหมวกกันน็อก
อุ้ย
ที่สำคัญ
อือหือ
เหตุเกิดหน้าโรงพยาบาลอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ไปแล้ว
ครับ
ได้อย่างที่ต้องการแล้ว
จอดรถอยู่ดีๆติดไฟแดงอยู่นะคะแต่อย่างที่เราเคยบอกไปว่าไม่ชนเขาเขาก็ชนเราก็ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นที่ต่างประเทศนะคะมีกล้องติดหน้าอกของผู้ร่วมทางคนหนึ่งเขาจับภาพไว้ได้
อันนั้นแน่ เขาเล่นของเขาเอง
มันไวมากนะคะ ต้องจับตาดูดีๆนะคะเดี๋ยวเล่าก็ไม่ทันนะคะงั้นดูดีๆเลยค่ะ
หนึ่ง สอง
ในวงแดงมาแล้วค่ะรถคันนี้จอดติดไฟแดงปัง
อุ๊ย โอ้โห
โอ้โหดีทีมงานสโลให้มาค่ะ
มีรถมาชนข้างแล้วรถคันนี้ก็หมุนมากระแทก
ไปชนตูดคนนี้
โอ้โหแล้วบันชน
มอเตอร์ไซค์
อ้าว
หลังรถกระเด็น ใส่มอเตอร์ไซค์ที่จอดติดไฟแดงอยู่ตรงนี้
หนึ่ง
กล้องตรงหน้าอกเขาจับภาพไว้ได้
สอง
มันเร็วมากยังไง ไม่รู้จะพลิกกระโดดหรือว่าจะเลือกที่จะนั่งดีค่ะ
วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อนะคะ ไม่หนาวไม่หนาว
ครับ
เหตุการณ์นี้มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ
หนึ่ง สอง
โอ้โหคือ
ไม่น่ารอดนะ
มันต่างประเทศเลยไม่มีข้อมูลว่าเขาเป็นยังไง
ครับ
ค่ะแต่คิดว่า ไม่ขออภัยนะคุณผู้ชมไม่เสียชีวิตก็เจ็บหนักอะค่ะ
ไปที่อีกเหตุหนึ่งเจ้าของกล้องหน้ารถนะครับบอกว่าขับอยู่ดีๆเกิดรถจักรยานยนต์ปาดหน้าเบรกไม่ทันแล้วทำไงดูคลิปนี้หน่อย
ได้ยินเสียงเคี้ยวเลยนะ ฮะ อ่ะ หนึ่งสอง อือหือ ดีว่าเขาไม่เสียหลักกันนะ
โอ้โหนี่ฮะ
เนี่ยมอไซค์ชอบอย่างเงี้ย
คือ มอเตอร์ไซค์ไม่ดูเลยนะครับว่ามีรถเนี่ยเขาวิ่งอยู่เลนขวานะครับ แล้วก็ปาดขวาเข้ามาแบบนี้ ทำให้รถคันนี้ต้องหักหลบซ้ายนิดเดียวนะฮะ
ผู้หญิงขับ อ่ะ
แหมโชคดีว่า
ไอ้ยะ
ทางเลนซ้ายไม่มีรถมันโล่งอยู่ถนนมันโล่งอยู่ ไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยต้องหักหลบนะครับ
ความสุขเล็กๆงานไม่เสร็จนะเนี่ย
บางคันเขาไม่
อ้าว
หักให้นะ บางคันถ้า มาแบบนี้เนี่ยเขาใส่เต็มเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดหักหลบเนี่ยเขาก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุไง เห็นไหม
มาไม่มองนะ
เฉียดมาก
ส่วนคลิปนี้นะครับพาไปไกลหน่อยแต่ไปที่ชายแดนสหรัฐอเมริกากับแคนาดานะครับ
อ่ะ
เนื่องจากว่ามันมีภาพหนึ่งเป็นรถเนี่ยพุ่งชนด่านว่าอย่างนั้นนะพุ่งชนด่านนะรุนแรงมากแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
หนึ่ง
ดูนะมาแล้วครับไกลๆนะโอ้โหนี่อย่างแรงเหินเลยนะเหินนี่หายไปเลยนะ ไม่ใช่รถธรรมดานะเขาเรียกว่ารถเบลลี่นะรุ่น
ไอ้ยะ
Flying Spur ว่าอย่างนั้นนี่มาแต่ไกลเลยโอ้โหนี่หายไปเลยเอาดูอีกมุมหนึ่ง
เหาะเลย
นี่มีไฟด้วย โอ้โหดูนะครับเขาบอกว่าเป็นภาพของรถยนต์เนี่ยพุ่งไปชนด่านชายแดนสหรัฐอเมริกากับแคนาดาบริเวณสะพานเรนโบว์บริดจ์นะครับอยู่ที่ใกล้กับน้ำตกไนแองการาเหตุเกิดวันที่
ไอ้ยะ
22 ที่ผ่านมานะครับด้วยความเร็วและก็ด้วยความแรงของรถเนี่ยทำให้รถเนี่ยเกิดการระเบิดขึ้นหลังจากชนเนี่ย
อิตาลีก็เมื่อวานภูเขาไฟระเบิด
ไว้
นะและก็เกิดไฟลุกไหม้นี่ตามมา
ไว้ ตบไปเองนั่นน่ะแต่ไม่ได้คว้างขนาดนั้นนะทุกคนอย่าดราม่านะเขาชอบของเขาอย่างนั้น
อุบัติเหตุครั้งนี้น่ากลัว มีคนเสียชีวิตที่ 2 คน นะฮะ ก็คือคนที่ไปกับรถส่วนเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจผ่านชายแดนเนี่ยได้รับบาดเจ็บใน1นายนะครับเหตุการณ์นี้รุนแรงมากต้องปิดด่านเนี่ยเป็นการชั่วคราว1วันผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็น2สามีภรรยาเป็นนักธุรกิจเขาบอกว่าซิ่งรถหรูเบนลี่อย่างที่ว่านี้รุ่น
เนี่ย น่ะน่ะน่ะเห็นไหม เขาจะตบของเขาเองนะ
Flying Spur เนี่ยครับพุ่งไปชนสาเหตุเนี่ยเขากำลังตรวจสอบ
ครับ อืม
มาแรงมาเร็วมากพุ่ง ชนแล้วก็ไฟไหม้
The Fast The Fast
ค่ะ ส่วนข่าวนี้ผัวเมียละเหี่ยใจ ทะเลาะกันเมาด้วยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์กันมาแล้วหลังจากนั้นก็มาทะเลาะกันตีกันค่ะแถวนั้นเขามีร้านเป็นร้านช่างอะไรอยู่ตรงนั้นนะฝ่ายเมียคว้าค้อนไปตีกับผัวของคนอื่นนะฝ่ายผัวหนีไปได้วกกลับมาใหม่คว้าจอบของเจ้าเดียวกันตีกับเมียปรากฏหลังจากนั้นเมียขึ้นรถหนีไปผัวไม่เอาจอบคืนลุงบอก
อ่ะ
เอาค้อนมาคืนด้วยจะตีกันก็ตีไปเอาค้อนมาคืนก่อน ดูคลิปหน่อยนะคะ
อ้าว แมวพันเอาค้อนไป ไอ้ยะ <laughs> ลุงห่วงค้อน
กล้องวงจรปิดจับภาพและเสียงเอาไว้ได้วันที่ 24 พฤศจิกายนค่ะที่เกิดเหตุนะคะซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าฝ่ายชายเขาคืนจอบฝ่ายเมียก็คืนค้อน
พอแล้วไหมเยอะแล้วนะเนี่ย 5 นาทีแล้วเนี่ย อ่ะ
นักข่าวเมื่อวานนี้เลยลงพื้นที่ไปนะคะตอน 5 โมงเย็นไปที่บ้านของคุณลุงเจ้าของค้อนเจ้าของจอบอยู่ที่ตำบลแกลงอำเภอเมืองระยองคุณลุงรถชัยเรืองทองอายุ 72 ปีค่ะบอกว่า
ชอบชอบ อีกสองตัวพอนะ
ก็เห็นช่วงที่เขาทะเลาะกันฝ่ายผู้หญิงวิ่งมาก่อน
นะ หนึ่ง
ก็ตะโกนไปเอาค้อนไปเอาค้อนไปเอาคืนมา
สอง เอา
แต่เขาไม่ฟังอ่ะเขาจะตีกันนะคะเขาก็เอาไปแล้วห้ลังจากนั้นพอเขาขึ้นรถไปเขาไปพร้อมค้อนของลุงด้วย
เอาอ้วนเอ ย เดี๋ยวนี้พอไปแย่
ส่วนจอบฝ่ายชายคืนเขาคืนนะคะเอามาวางคืนหน้าบ้าน
งข้าวน้องนี่อ้วนเลย
ลุงก็อยากจะฝากบอกว่าตีกันอ่ะ มันก็ไม่ดีนะแต่ถ้าดีกันแล้วเอาค้อนมาคืนลุงด้วยนะลุงไม่มีจะทำงานฟังเสียงเจ้าของค้อนนะคะคุณลุงรถชัยเรืองทอง
อ่ะ หนึ่ง เม็ดเดียวแล้วนะเหลือตัวเดียวนะ นะ หนึ่ง สอง ไหว
ของต้องใช้เนาะ ของมันใช้อยู่
พอแล้วนะ
บอกงี้วิ่งไล่เมียมาเมียได้ค้อนแล้วจะทุบหัวผัวแล้วบิดหนีเลย
ยังเล่นอยู่เลย
ผัวมัน วิ่งกลับมามาหยิบกระจอบไป
อืม
เมียก็ขึ้นรถสามล้อพ่วงข้างไปเงียบเลยเอาค้อนมาเอาค้อนมามันก็ไม่มา
หมดแล้ว
โอ้ลุงใจขำมากเลยคนบอกโอ้เห็นใจลุง
พอแล้วกินเยอะไป พอแล้ว
ค้อนเนี่ยเอาไว้ใช้ทำมาหากินใช่ไหมเดี๋ยวไปซื้อคืนให้ลุงบอกว่า
แน่ พูดรู้เรื่องมั้ยเนี่ย
ไม่อยากได้ของใหม่อยากได้อันเดิมอันเดิมมันถนัดมือเนี่ยคือค้อนในร้านมีสองอันอันเนี้ย มันมีอยู่แหละมันมีใช้แต่มันไม่ถนัดมือมันไม่รู้มือกันมันไม่รู้น้ำหนักอยากได้อันเก่าอันที่ผู้หญิงเขาเอาไปเอามาคืนลุงด้วยลุงไม่อยากได้อันใหม่
อืมอืม อืมอืม
ครับ ส่วนที่บัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมามีงานงิ้วอีกแล้วนะตีกันในงานงิ้วนะครับกลุ่มวัยรุ่นยกพวกนะถือมีดไปตีกันหน้าร้านสะดวกซื้อ โดยวัยรุ่นนับ10คนเลยคุณผู้ชมฮะมีมีดดาบยาวยกพวกตีกัน เมื่อ ประมาณ5 ทุ่มของคืนวันที่ 24 พฤศจิกายน ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาหลังจากกลับจากเที่ยวงานงิ้วประจำปีนะครับ
อาจาเจ็บป่วย
มีบางคน วิ่งหนีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะครับส่วนฝ่ายที่ไล่ตามเนี่ยก็ตามเข้าไปถึงในร้านนะฮะ ด้านนอกก็มีการชกต่อยกัน เดี๋ยวลองฟังพนักงานร้านสะดวกซื้อเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันอะไรกับอะไร
อืม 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 งับ งับงับ งับอืมอือหือมันเคี้ยวอือหือมันเคี้ยวที่จุดอืม อืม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 
วุ่นวายกันไปใหญ่เลยนะตรงนี้นะครับ
อืม
ไปเที่ยวงานงิ้วกลับมา
อืม ไป พอแล้ว
ระหว่างทางเจอมอเตอร์ไซค์แล้วไล่ตามเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปอยู่หลังร้าน
พอแล้วนี่อะไรอ่ะ อืมโอ้ยไปละ
เดือดร้อนเข้าไปร้านสะดวกซื้ออีกอ่ะ